สวัสดีค่ะ เราก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นนะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมีอยู่สองสูตรนะคะ คือสูตรสาหร่ายบวก C นะคะ ก็คือสาหร่าย C พัทนะคะ หรืออีกตัวรุ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือสาหร่าย จี ดี วัน รุ่นนี้นะคะ สามารถสั่งกันได้นะคะ โปรเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งขวด สองร้อยเก้าสิบห้าบาท หกขวดขึ้นไปจะเหลือ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ นะคะ ตก สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ของแถมก็จะเป็นตัวนี้นะคะ สำหรับโปร หก ขวดนะคะ นี่ค่ะ น้ำมันรำข้าวนะคะ แบบนี้หรือแบบนี้นะคะ แบบนี้นี่คือแกะของจากของขายให้เลยนะคะ แล้วก็แถมโบรชัวร์ให้ไปอ่านนะคะ ว่าน้ำมันรำข้าวดียังไงนะคะ ตอนนี้ฮอตที่สุด ฮอตที่สุดของเดือนนี้นะคะ ก็คือซื้อครบ สิบสอง ขวดนะคะ รับไปเลย สิบสอง ขวด ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนนะคะ C หรือเป็นสูตรรุ่นธรรมดานะคะ สิบสอง ขวด จะซื้ออย่างละสาม อย่างละหก สามารถ สามารถรวมได้เลยนะคะ สาม หรือหกนะคะ แถมไปเลยตัวแอสตาแซนตินนะคะ นี่ค่ะ แอสตาแซนติน นี่ค่ะ ตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงเลยนะคะเนี่ย แอสตาแซนตินนะคะ ก็ได้เกี่ยวกับบำรุงผิวต้านอนุมูลอิสระนะคะ โอ้โห ตัวนี้ดีที่สุดเลย กินค่อนข้างครบถ้วนนะคะ ได้บำรุงสายตาด้วยนะคะ ครบถ้วน อันนี้ฟรีนะคะ ไม่ได้ขายนะคะ ซื้อครบ สิบสอง ขวดเฉพาะเดือนนี้นะคะ หรือจนกว่าของแถมจะหมดนะคะ ถ้าหมดก็หมดแล้วหมดเลยนะคะ มีหลายขวดมากเลย ส่วนใครที่ชอบตัวขัดผิวนะคะ มีหลาย มีหลายหลอดเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีไม่เยอะ ยังไงใครสนใจก็คือทักเข้ามาได้นะ สามารถเปลี่ยนของแถมได้ แต่ถ้ามันหมดแล้วก็หมดเลยเนาะ ค่ะ สำหรับโปรโมชั่นก็คร่าวๆนะคะ ค่ะ สำหรับโปรโมชั่นซื้อครบ สิบสอง ขวดนะคะ ก็แม่ค้ายังไม่แจ้งเนาะ ก็เหลือ สองร้อยแปดสิบ สามพันสามร้อยหกสิบ บาทนะคะ จะส่งฟรีลงทะเบียนเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ฟรีแอสตาแซนติน หนึ่ง กล่องนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะคะ ว่าคุณสมบัติมันเยอะเหลือเกิน ไม่สามารถที่จะแจ้งหมดเพราะจำไม่ได้เลยนะคะ ก็ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นโชว์ไว้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถแอดได้เลยนะคะ หรือจะขึ้นด้านล่างให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถแอดเข้าไปได้เลย สั่งซื้อกันทางนี้โดยตรงได้เลยนะคะ ของแท้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ